ปาดเบิ่ง
ฮอด
พูดครับพูด้
โอ ยทีมเสียมเลย
เฮ็ดบาวตีคือบ่คักแก
ทิ้งเสียมเลยไฟขึ้นนะจ้าปาด
งามบ่ครับงามบ่
งามงามงาม้
โอ ย
สุด เบิ่งหมู่เบิ่งแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เอาเลย จ้ะ งาม
เบิ่งพี่น้องเงานี่
นับเบิ่งหนูว่าสิได้สามสิบดอกอยู่เด้เงาเด้
หลายแฮงเนาะ โอ้ยถึงเมื่อยถึงเช้าเลยพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดหลาย โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขาขาเป็นขาขาวจุดพูนเบิ่งพี่น้อง งอ
จ้ะ
ติด เลยพี่น้องเอ้ยจะได้จุ่มงาม
งาม โอ้ย
แต่ละจุ่มปาด นี่ นะ
ยายมาเร็วๆเร็วๆ มาเบิงมาเบิงมาเบิงเห็ดเร็วๆเร็วๆเร็วๆ มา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 
ไปอยู่ใกล้กัน
โอ้ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาเบิง
ไปค่ะ
มาพี่เห็นเห็ดหรือยัง
ปาด
เห็นเห็ดยังเห็นเห็ดยัง
ปาดปาดปาดโอ้ ออกหลายพี่น้องปาด หมานหมานล่ะ
เป็นขาวๆเลยเห็นบ่ค่ะ
โอ้สุด
นี่
ไปจุ่มไปจุ่ม
ดอกเห็ดเลยนี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเลย
หมานหมานแล้
มาเสาร์นี้เขามามาแล้วจ้ะ
ว จ้า มาพี่น้อง
มาทักทายกันเลยมันเขามากับมันเลย
จ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนดีเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะไม้เก่าไม้เดิมเฮาละจ้าอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษมาแล้วจ้าพี่น้อง
มาเสาร์ของวันที่
เวลาเก่าเวลาเดิม
เสาร์ของวันที่ห้าเนาะค่ะ
จ้า
ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี
มาแล้ว
่
อุ้ย พุ่นเขาไปพุ่น มาเริ่มกันเลยจ้ะ หอยเพิ่นกำลังสิมารุมมาตุ่มพอดีเลยเนาะยาย
จ้ะ โผล่ปลาเป็นเลื่อมเลย
ไปหันไปหันไปหัน
มาแล้วเห็นบ่
อืม กินถ่าล่ะ <laughs>
<laughs> เริ่มแล้ว ว่าแต่โผล่มาเลยได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องจมผมเอ้ย
โอ้ ยงามเนาะ
เบิ่ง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 ปาด
บนจ้ะ ฮะเปิดเปิดออกดูนี่ยาย งามเนาะ
จ้ะเบิ่ง ดันดินมาพี่น้องเอ้ย
อืม
ออกเป็นเปลี่ยน
งามเนาะ
แม่น
โอ้ยเอาเลยจ้ะ
ดินยังง่อยดอกอยู่
อืม
<laughs>
กำลังขึ้นพอดีเลย
แม่น
เห็ดกำลังโผล่
อือไปจุบเลยพี่น้องเอ้ยจะได้จุ่มงาม
ว้า งาม โอ้ย
แต่ละจุ่มปาด นี่ นี่นะพี่น้อง มาต่อ สะอ่อนมาพี่น้อง <laughs> เออ
หอยบ่แทะแห่งสิงามกว่านี้เนาะ
จ้ะ
กำลังโผล่หอยเพิ่นก็มารุมมาตุ่มพอดีเลย
ธรรมชาติ สร้างสรรค์พี่น้องเอ้ย ออกมาให้
ไปใส่ต่อไปใส่ต่อ
มา
เหยียบ
<laughs> ขามไปขามมา
เห็นบ่ หอยเพิ่นกินไป
จ้ะ แคะไปละ สีเห็นตัว
เอานี่เอานี่
จ้าจ้าจ้าเออเห็นงามเลยยาย
จ้ามันนี่มันมันมัน
มากับพ่อเลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวตามหมันมาสิรอกมือ
สั่นบ่
ว่างยางกันเหงา
อืมเคยสิพอบ่
ไปลงปลาพ่อมา
ดีเลย
ดอกนึง
ดีเลยลงป่าพอบ่
ยางส้นเอาเลยเมื่อวานนี่
อืมสิมันสั่นล่ะ
ปาดทนอืมงาม งาม กำลังเป็นกวนเลย ปาดขายาย ติด ติด ติดหางใหม่
แม่นดอกหนึงบ่
แม่นกำลังปูขึ้น
อืม
เบิ่งนี่ข้างนี้เดี๋ยวให้ยายเปิดให้เบิ่ง
ต่อมาต่อมาพี่น้องเบิ่งกำลังโผล่พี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 ่
นี่แม่น
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เนาะงาม
จ้ะ
ข้างต้นไม้
พี่พี่พี่มันแตะออกอืม
เห็นบ่ยายเปิดออกมางาม
เปิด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 
อืม อันนี้
ใช่
นี่นี่นี่เอาออกเลยใบไม้
นี่บ่นี่บ่โอ้ย
แม่นมาก
กำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้นพี่ตัวนี้บ่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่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  นี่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 
งาม
กำลังออกกำลังขึ้นพี่น้องโผล่โผล่โผล่
ข้างต้นไม้แม่นหมด
นี่ แม่นแม่น นี่
งามงาม งัด
มางัดเลยจ้า
อืม หมูมันกวนขาใหญ่ขาใหญ่ใหญ่
นี่นี่นี่ นี่
จ้า
เดี๋ยวมันกวนหมูหน่อย
อืมขาไหม
มีหอยไปแค่ไป มาขยับมาขยับมา
มาละยาย
เห็น
ขาใหญ่
นี่ว่าโอ้ยนี่
อ๋อ
บ่เห็นต้น ดอกนี่บัง ทางใดละไป <laughs> อืม มาจุ่มนี้
อืมอยู่ใต้ดินยังมีอยู่เลยโอ้ยขาขาขาดเลย
โอ้ย เสียงไปเสียพอดี บ่เห็นเพิ่น
ได้หลาย ปานใดเห็ดหมู่นี่
โอ้ได้หลายเติบไปเด้อ
อืมเห็ดหมู่นี่จ้ะ เนาะ
จ้ะ
หลายเติบ กระตาบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ กระตาใหญ่
ตาหน่อย
ไปไปลุ้น กันต่อเนาะ
จ้า โมแลแหงมาน
หมู่แรกแห่งหมานมันมานเด้อเต็มตา
มันมัน เดินตา
เต็มตาหล่นตาไป
มันมัน
ลุยกันต่อจ้ะ
อือ พอแล้วครับหมูลอยดอก ครับ ยายมาแล้วครับยายมาแล้ว เมืองยายฟ้อนใส่นะครับเด้อวันนี้ครับผม
พ่อเฮ็ด
ใส่ใส่
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
ใส่ล่ะ
ใส่เห็ดหลายปานใดเด้อนี่
เบิ่งว่าเบิ่งหลายกันได
ใส่
ฝาดฝาดเบิ่ง
พอด
แล้วก็พูดครับพู
โอ้
ด
ยทีมเสียมเลย
เฮ็ดบาวตีคือบ่คักแก
ทีมเสียมเลยไฟขึ้นนะจ้าปาด
งามมั้ครับงามมั้
งามงามงาม
โอ้ ย
สุดยอด
ขอขนานนามว่า
เอองามงามงาม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแก้ค่ะ
บ่ได้ครับมือมันดื้อแน่หน่อยครับ
บ่มือยันพอกมือยัน
มือขี้ดื้อแน่หน่อยนะครับนี่
ปาด ยายบ่แม่นมีแค่นี้
งามบ่
ยายไหมมาเบิ่งที่หลังยายไหม
ที่โทปฏิ
ปา
มาเบิ่งจะมาเบิ่ง
ด
อ้าอีพ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่ข่อยยายไหมยังตกใจอ่ะ พี่ ไปใส่อีก
ฝาดโอ้โห
ผุ่นพ่นผุ่นก็แม่น
ให้เขาไปเบิ่งเบิ่ง อย่าเหยียบเลย
พี่ยายพ่นผุ่นยางงาม
ใส่ใส่ใส่
ผุ่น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 
โอ
เหยียบ้ไปเด้
เอาละโอ้เหยียบเห็ดผม เห็ดผมนะครับเห็ดผม
เฮ็ดผมไหน อ๋อนี่พ่นนี่
เฮ็ดบาวตีบ่ บู
โอ้ย ย
ปัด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 
ขออนุญาต
ดีใจ
เสียงดัง
ใส่งามกันนะ
มานสุดยอดจ้ะมานสุดยอดมาเบิ่งกัน
โอ้ย
ท่านเห็นยายขวานเลยยายขวานในเมืองนี่ค่ะ
โอ
คือเป็นจังสีห้น่อยเนาะโอ
ย บ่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 
้
บ่ต้องฟ้อนดอกยาย <laughs> อ๋อ สะออนโดนๆอีกแน่นอนยายเนาะ
จ้า
เลยจ้างานเล
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ย
โอ้ย คือมันเป็นตะสัน
เอายายสิงัดมุมใดก่อน
เอานี่ละเอานี่ละ
อ่ะ
โอ้ยวะ คือมาพอโผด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 โลดแท้ เบิ่งโม่เบิ่งแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เอาเลย จ้ะ งาม มื้อนี้บ่ต้องย้านได้ตามาหลาย
ว่าจังซั่นวะ
<laughs> สามตาพุ่นมื้อนี้ สามกะตาอีหลีมื้อนี้มื้อวานได้มื้อวาน
ตาเดียว
มื้อวานยายหลงกะตา
หลงวะ เบิ่งพี่น้องเงานี่
นับเบิ่งหนูว่าสิได้สามสิบดอกอยู่เด้เหงาเด้
หลายแฮงเนาะ โอ้ยถึงไหนถึงเช้าเลยพี่น้องเอ้ยเย็นเฮ็ดหลาย
สิบ่ให้มาทุกมื้อได้จั่งใดเนาะยายเนาะ
จ้ะ เบิ่งพี่น้องยังยาวไกลอยู่เด้อเฮ็ดหมู่นี่
เต็มกำมือ
บ่ได้มีแต่จุ่มนี่เด้อพี่น้อง
นี่
เบิ่งปีปีต่ออยู่อื้อ นี่นี่ เบิ่ง
ดอกน้อยมันก็มี อืมเออนั่น
ใช่นี่บ่
มามางัดตัวนี้กันจ้ะ
ปา โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขาขาเป็นขาขาวจุดพูนเบิ่งพี่น้อง งอยโพน นี่ นี่ ย่างพี่เด้อพี่น้องเอ้ยพี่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 โอ้ย
โอ้ยยาย หัวแตกก็แล้ว
มือไปถือขึ้นได้มั้ย โอ้ยมือไปถือเพิ่นขางนึงรุดใช่ไหม นี่ จุ่มนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ด
เอามากำเบิ่งในยายจุ่มนี่ เดี๋ยวจักดอกหมู่เพิ่น
ใช่ละอุ้ยเอามาลงใส่ตาละ
อุ้ยยายเอาใจ
ใส่ตาละพี่
นี่
พี่ โอ้ได้ละเลยเด้อพี่น้อง
นี่
หมู่แรกนี่หมู่สองกำลังเสีย
นี่หมู่สองกำลังงัด
จ้ะกำลังงัด
วางสามสิบเนี่ยล่ะจ้ะ โพ่นนี่เนาะ
หลายแล้ว โอ้ยังอีกอยู่พี่น้อง
ยังอีกเอ้ายายไปใส่
โอ้สองสามจุ่ม
อุ้ยบ่แมนเด้ออ้อมอ้อมไปเลย
อ้อมไปดีเลยแมนบ่ปวด
แมนแมนเหมือดอ้อมไปเลย
อย่าลืมตาได้ยายเอ้ย
ไป
โอ้ยยังอยู่เลยหมู
ยัง
นี่นี่นี่พี่ข้างล่าง
นี่ใต้ดินเพิ่นยังมีอยู่เลย เพิ่นยังอยู่เลิกอยู่เลย
ข้างล่าง อืมมาดอง
อืม
อืม
โอ้ย
ขางโพนได้นี่
กลางโพน
นั่น
งาน
ว้าว
อุ้ย ก็สิตกใจละเสียงนาน <laughs> อุ้ยค่อยๆยายเสียดายดอกอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาไป
ตัวนี้ ไปเดี๋ยวค่อย
โพนเพิ่นจงไว้เพิ่นที่เก่า
ไป
เราไม่ทำลายโพน
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่จ้ะ
ไป
ไปคนไปคนไปคน
มามามา
เอายายเลือกเลยสิขุดจุ่มได้ก่อน
นี่ละใกล้ๆนี่ละ
ไป
อืออือ
เอายายเปิดเปิดเบิ่ง แม่นหมดแม่นเฮ็ดหมดเลยเด้อนี่ พี่พี่ไล่ไปพี่ มึงเด้อค่ะแนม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 นี่
แตกแตกแตก
ลักษณะเฮ็ดแตก น่ะ นี่ นี่หมูอยู่นี่ยาย
นี่ก็แม่นบ่
หืมแม่น นึกว่าเหยียบไปแน่อยู่เด้
อู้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 นะ
พูดใดเพิ่นบ่ทันโผล่นึกว่าเหยียบไปแน่ล่ะ เอานี่ก่อนก็ได้ดอกใหญ่ๆก่อน
มา นี่ก่อนเนาะเอาสิเป็นโอ้ยก็แม่นนี่
แม่นหมด
ป้า
แตกนั่นแตกๆนั่นก็แม่น
ติโถติโถติเทติทาง ดูพายสิละพี่น้องนี่เพิ่นสิแตกขึ้นก็เท่ากับลูไป กับพ่อ เอาเราเจ้าไปยังอืมมาเอา
เอาเออ เอา
เออเอามองนี้ละใกล้ๆเจ้านี่ก่อน แล้วเจ้าสิขยับมา
แม่นอยู่สิเหยียบเนาะ
เออเดี๋ยวเจ้าก็ขยับมาเลย
<coughs>
อืม
อ่ะบอกวันที่อีกเนาะจ้ะ วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ คลิปใหม่ล่าสุดสุกมือเด้อจ้ะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเช้านี้เนาะจ้ะ
จ้า
ประมาณ ตีห้าจ้ะ เวลาตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งเนาะ
จ้า
แม่นบ่
จ้า
อ๋อตีสี่ครึ่งตีห้าแล้วจ้ะ
เอาไม่ถูกเบิ่งเวลาให้พ่อ
มา <laughs> หน่วยเหนือหน่วยใต้
<laughs> มาตรงนี้ ข้างหลังค่อยนี่
ไปตามไปเลย
มา
นำไปเลย
นี่พี่น้องมาโมนี่เฮ็ดโมนี่ อู้ไม่
อืม
<laughs> เห็นแต่ดอกคน
นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง อืมโคน
อ่ะจิ้มนี่เลย
นี่เราที่นี่ก็ที่เห็น
อุ้ย มาแต่คนยางไปเหยียบ
ตามา <laughs> แนว
<laughs> ช่างมา
แนวนากำลังมา แนวนา พออยู่เด้อหมู่หนึ่ง <laughs> บู๊ยาย หัวเป็นซ้อนๆเลย งามงามงาม หลงอีกดอกดอกหนึ่ง อืมเห็ดหมวย
เบิ่งพี่พี่น้อง
ไปพี่โอ้ยเป็นขาวๆเนาะยายเนาะ อืม ไปของได้อีก หรือเหลือแค่จุ่มนี่ปะ
นี่ละนี่ละนี่ละ
มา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  จิ้มไปเลย มันมาเด้อปูเอ้ย
ตื่นแต่ตัวลูกหลาน
อย่าตื่นอย่าทวงเด้อเป็นร้านพอเห็ด
ส่งมาส่งมาส่งมา
ปูนี่พอหมูใหญ่ๆลูกหลานก็ตื่นเต้นเนาะ
โอ้ขอขอก็ให้
โอ้ ย ปูให้ตลอดเลย
จ้า
อืม เนี่ย จ้ะ
ติดหาไหม แต่ละจุ่มนี่เนาะโอ้ย
งาม
ออกจนได้จะออกเป็นจุ่มใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
จุ่มสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเปิดเปิดไปเปิดเปิดหาเบิ่งอีกก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
สองหมู่จ้ะเห็ดกระตานี่
เกือบเต็มตา
โอ้ยหักตึงเลย เห็ดสองหมู่ตุ่มๆงามๆเลยหมู่นี่ก็ใหญ่เนาะยาย
จ้ะ
นี่ ไปไปลุ้นไปรับชมกันต่อค่ะว่าสิมานอีกบ่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มานสุดๆสองหมู่ใหญ่ๆเลยเนาะยาย
จ้า
ไปไปลุ้นกันค่ะสิพ้ออีกบ่ จักดอกยายมองนี่
สี่ห้าดอก แต่ว่าเพิ่น กินได้จังหน่อย หน่อยดอกจังซี่ล่ะ จึ๊บ อ่ะขางผมมีจักดอกไว้เบิ่งเบิ่ง
อันนี้
ใส่
คุณเลยสองสามดอก
บ่เป็นอย่างนั้นจังดอก อ่ะหน่อยกับใหญ่ผสมกัน ดอกสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ แล้วแต่หมองแต่ดินเด้อพี่น้อง
ง่ายเลย ดอกไม้
นี่เด้ดอกนี่
ดอกไม้
ขาวขาว ออกผสมกันกับเห็ดพีเบื่อ
ก็ทีนี้เอาแต่ตัวไหนเป็นตัวไหน
จ้า จ้า
งามกำลังงามๆเนาะยายโอ้ก็ตะขาใหญ่แท้ยาย
ห่างดอกไง
โคตรโมนี่
ออกห่างดอกไงพุ่นโอ้ยเห็นโคนง่อยโคนอยู่
พี่ ลายดอกอยู่ลายจุ่ม้
แม่นโอ หลายดอกอยู่เด่น ดอกใหญ่เนาะ
โอ้ขาใหญ่อีหลีตอนนี้ <laughs> บนขา
ดอกใหญ่ขาใหญ่
ออกห่างๆแต่ว่าดอกไง จุ่มหนึ่งจักอีหยังกัดเพิ่นเนาะแทะลงไปจนหอดขาเพิ่นพุ่นกัดแต่บ่กินเลยค่ะกัดซื่อๆแหม ถ้าเป็นหอยมันก็สิแหวงๆเนาะบู๊ยขา โอ้ เก็บเห็ด
มาต่อไป เป็นมันอยู่อยู่ อืมอืม
อืม ขาเนาะ
เสียดายขา
เนาะเอาบ่สุดจ้ะ
ขาใหญ่ขายาวพี่น้อง ไปต่อจ้า
เข้าไปข้างในอีกสองจุ่ม อืม
โอ้ย อิหยัง เออ
โอ้ เพิ่นกัดไว้จังสีเนาะยาย
จ้ะ
นี่เพิ่นเพิ่นบ่กินเลย
เอานะ
เพิ่นบ่กินเลยนี่เพิ่นกัดไว้
กัดซื่อ
เหลือแต่ขาไว้ มาพอนี่ โอ้ขึ้นโพนอีกแล้ว
ๆงอยโพนงอยโพน
งามงามอยู่ เฮ็ดขึ้นโพน มองนี่เฮ็ด เหลือเพิ่นเนาะห้อยเพิ่นจิ้มไปแน่แล้วจ้ะ แต่งามดีเนาะยาย
เหลืออยู่เหลือหลายเติบอยู่
เหลือหลายตัวกำหนึ่ง ไป โอ้แมงกิน หอยกินแมงกิน
เป็นไง เป็นได้ค่ะ
หมดค่ะ
ไม่ค่ะเห็นไรอ่ะ
มาคลิปนี้ก็อวยออกป่าแล้วเนาะจ้ะ
จ้า
มาเบิ่งเฮ็ดกันมาสุดยอดเลย
ได้เวลากลับแล้ว มันนี้มาสุดยอดพี่น้อง
สองหมู่ใหญ่ๆ
เฮ้ย
เต็มตามึงจะละจ้ะ
จ้ะงามๆเลยพี่น้องมีแต่ตุ่มๆเลย
กระตาบ่น้อยเด้อนี่
เบิ่ง มันนี้ก็ตายไง
กระตาใหญ่บ่ลงเนาะใหญ่มานี่
แมน
มึงว่าลืมกระตา ดีเด้อบ่าวติ๊กเพิ่นเอามานำเนาะ อ่ะคลิปนี้ ออกป่าคือเก่าแล้วจ้ะแจ้งมากกะ อวยออกคือเก่าเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะยายลาไปก่อนค่ะ
กลับแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
พอกันที่หนาเด้อจ้าพี่น้อง มาเลาะป่าเรื่อยๆนี่ละจ้ะ
มัน มันสุดยอด
เราหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้า
มื้อนี้ อื
อืม
ม ยายเราหมาน
มันนี่หมานสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
สองหมู่ใหญ่ๆเนาะ
สองหมูเต็มตาเลยพี่น้อง
เต็มตา
นี่เบิ่งโอ้
บุย
ขา
ค่ะ